สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็มี การที่เราจะมาร่วมมือกันนะคะ สร้าง community ให้กว้างไกลนะคะ แล้วก็ร่วมมือเพื่อจะก้าวไปด้วยกันมากขึ้น ทีนี้หลาย ๆ ท่านพูดถึงโอกาสนะคะของบล็อกเชนของสินทรัพย์ดิจิทัลได้ยินโอกาสมากมายเลยนะคะว่ามันจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหรือว่าแก้pain point อะไรบ้างนะคะ แต่พอเรากลับมาได้ยินคำว่าเฮ้ย ภาครัฐจะเข้ามากำกับดูแลแล้วล่ะกลตจะเริ่มเข้ามาดูละสิ่งที่คิดอย่างแรกๆที่ผุดขึ้นในหัวของท่านนะคะ ก็อาจจะคือ เอ๊ะแล้วอย่างนี้มันจะไปต่อได้หรออย่างนี้การเข้ามากำกับดูแลจะทำให้โอกาสต่างๆนะคะ ที่โหกว้างไกลมากเลยของบล็อกเชนเนี่ยหายไปหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะก็จะมาดูกันนะคะ เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ แล้วก็การกำกับดูแลของเราค่ะว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว intention นะคะต่างๆของการออกเกณฑ์ต่างๆ เพื่อมากำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรนะคะ เราไม่ได้อยากจะปิดกั้นนะคะ แต่ว่าเรามองว่าการที่มีเกณฑ์ต่างๆ มีกฎต่างๆ ที่มันชัดเจนนะคะ กลับจะช่วยสร้างเสริมให้industry เนี้ยสามารถเติบโตก้าวไกลไปได้มากขึ้นมากกว่านะคะ อย่างน้อยนะคะ ทำให้คนที่เขาตั้งใจที่จะประกอบธุรกิจอย่างสุจริตนะคะ เข้ามาเสริมสร้าง community นี้อย่างสุจริตนะคะ มีที่ยืนนะคะ แล้วก็สามารถ differentiate ตัวเองได้จากคนที่ตั้งใจเข้ามาทุจริต หรือว่าโกงใน community นี้ทำให้ community นี้เสื่อมถอยลงนะคะ ตลาดของสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ เรามองว่ามันเป็นตลาดของแฟนพันธุ์แท้ จะคุ้นหน้ากับคุณปัญญาในรายการแฟนพันธุ์แท้ตรงนี้มากนะคะ คนในวงการส่วนใหญ่เลย คนที่เข้ามาตั้งแต่แรก ๆ ลงใน Bitcoin ตั้งแต่แรก ๆ ใน Ethereum ตั้งแต่แรก ๆ เนี่ย เป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงค่ะ แล้วก็ไม่ได้อาจจะเข้ามาเพื่อหวังว่ามันจะราคามันจะขึ้นสูงไปกี่ร้อยกี่พันเท่า กี่หมื่นเท่าซะด้วยซ้ำจุดความคุ้มของเขาตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นแค่จุดคุ้มใจนะคะ ชอบในโครงการชอบในไอเดีย อย่าง Bitcoin เนี่ยอาจจะเข้ามาเพราะว่าชอบที่ เป็นครั้งแรกเลยที่เราสามารถมี means of payment ที่ไม่ต้องผ่านตัว central authority ต่างๆนะคะ แค่ได้มาเข้าร่วมเนี่ยก็มีความคุ้มใจแล้ว ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะขึ้นไปสูงขนาดไหน คนที่เข้ามาแรก ๆ เป็นคนที่เข้าใจตัวคริปโตเคอเรนซีเข้าใจกระบวนการของ ICO นะคะ เข้าใจเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เข้าใจวิธีการ และสำคัญที่สุดคือเข้าใจความเสี่ยงนะคะ แล้วก็สามารถรับความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องได้ เขาเข้าใจค่ะว่าแม้ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยโอกาสมันอาจก็อาจจะมีเป็นเทคโนโลยีที่พูดถึงอนาคตมีโอกาสที่จะ ได้กำไรมหาศาลนะคะ ในขณะเดียวกันเนื่องจากด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยี และเป็นสิ่งที่ใหม่ไม่เคยมีมาก่อน มันอาจจะกลายเป็นศูนย์ก็ได้เช่นกันนะคะ คนในวงการที่บอกว่าเข้าใจคริปโตเคอเรนซีนะคะ เข้าใจการใช้ของมันนะคะว่า pain point ที่คริปโตเคอเรนซีได้เข้ามาช่วยคืออะไรนะคะ อย่างที่คุณกรณ์ได้กรุณาอธิบายนะคะไปช่วงต้นของเช้านี้แล้วนะคะ การใช้คริปโตเคอเรนซีตอนนี้ก็จะช่วยลดอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น การโอนเงินข้ามประเทศต่างๆ Money Transfer ที่เมื่อก่อนถ้าเราจะโอนเงินไปสหรัฐอเมริกาจะทำยังไงนะคะ ก็อาจจะใช้ Western Union เดินไปธนาคารนะคะกว่าจะโอนไปถึงเนี่ยใช้เวลาหลายวันเลยในขณะที่ตอนนี้ถ้าใช้คริปโตเคอเรนซีแค่จิ้มไม่กี่คลิกนะคะบนมือถือของคุณนะคะก็สามารถโอนเงินไปได้ในช่วงที่ราคาขึ้นนะคะ พอโอนปุ๊บไปถึงผู้รับที่อเมริการาคาขึ้นอีกต่างหากกลายเป็นว่าได้เงินมากขึ้น สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ใหม่นะคะที่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยนำเข้ามา นอกจากนี้นะคะคนที่เข้ามาแรกๆเขาก็เข้าใจ ICO ค่ะ เข้าใจว่ามันคือถนนให้ผู้ระดมทุนกับผู้ลงทุนเนี่ยสามารถมาเจอกันได้โดยตรง ในอดีตนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการจะระดมทุนอะไรสักอย่างนึงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ โดยเฉพาะสตาร์ทอัพหรือว่า SME นะคะ อาจจะต้องไปผ่าน VC นะคะ หลายๆ ราวใช้เวลาเป็นปีๆนะคะ กว่าที่จะได้เงินมา หรือว่าการเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ถ้าคุณมีแค่ไอเดียเท่านั้น มันจะต้องมีทั้ง track record มีเอกสารมากมายที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่พอมี ICO ปุ๊บเนี่ย คนที่มีไอเดียสามารถ publish ค่ะ ไอเดียของตัวเองไว้บนอินเทอร์เน็ต แล้วก็ชวนคนให้มาลงทุนได้ คนที่มาลงทุนก็ไม่ใช่แค่คนในประเทศเท่านั้นนะคะ อย่างในประเทศไทย เวลาเราลงทุนเราก็ลงทุนกันในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับ ICO เนี่ยโปรเจกต์อาจจะอยู่ที่ South Africa ค่ะ คุณไปอ่าน paper นี้บนอินเทอร์เน็ตสนใจในไอเดียของเขา ก็สามารถโอนเงินไปได้นะคะ โดยใช้ตัวคริปโตเคอเรนซีนะคะ ซึ่งไม่มีพรมแดนเลยสามารถโอนเงินไปให้กับคนที่ต้องการระดมทุนได้ในทันที สิ่งที่ได้กลับมานะคะก็คือจะได้รับโทเก้นนี่แหละที่แสดงสิทธิ์บางอย่างนะคะของผู้ถือ ซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนแบ่งผลกำไร หรือว่าสิทธิ์ในการใช้บริการในกรณีที่เขาสามารถพัฒนาไอเดียนั้น หรือว่าพัฒนาโครงการเขาให้สำเร็จได้ในอนาคตค่ะ ระบบทั้งหมดเราไม่จำเป็นต้องรู้จักกัน แล้วจะมีความเชื่อใจกันเหมือนที่ดรชิดอธิบายนะคะว่ามันเป็น trustless system นะคะทุกอย่างอยู่บนบล็อกเชนนะคะทุกอย่างถ้าเกิดเงื่อนไขเนี่ย ถูก met แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ execute ตัว contract นี้ได้ในทันที อย่างเช่นถ้ามีคนโอน1 ether ไป นะคะ smart contract นี้ก็จะทำงานนะคะโดยการโอนตัวโทเก้นเนี้ยกลับให้ผู้ลงทุนได้ทันที ไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางใดๆนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ ตัว ICO เนี่ยสร้างประโยชน์มากมายเลยสำหรับผู้ระดมทุน นอกจากนี้นะคะคนที่เข้ามาแรกๆเขาก็เข้าใจเทคโนโลยีบล็อกเชนนะเข้าใจว่ามันเป็นเทคโนโลยีเบื้องหลังตัวคริปโตเคอเรนซี ICO ต่างๆนะคะเป็นนกลไกที่สร้างความเชื่อมั่น เพราะว่าทุกคนนะคะมีข้อมูลแล้วก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังมี incentive ต่างๆ ให้คนเนี่ยเข้ามาช่วยตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนี้อีกด้วย แล้วก็อย่างที่เรียนค่ะว่า smart contract เนี่ยก็เป็นนกลไกหนึ่งที่เข้ามาช่วยนะคะทำให้กระบวนการ ICO เนี่ยสามารถเป็นไปได้ ข้อตกลงในสัญญาเมื่อก่อนถ้าเราสัญญาตกลงสัญญากับใครสักคนนะคะอาจจะต้องมี lawyer มานั่งร่างกระดาษเลยว่าโอเคนาย A ตกลงกับนายกแบบนี้นะคะเวลาจะ enforce บังคับใช้สัญญา ก็อาจจะต้องมีคนมาช่วยตีความว่าเอ๊ะที่เขียนนี่มันหมายความว่ายังไงนะคะแต่กับ smart contract นะคะเราเอาสิ่งที่ตกลงกันไว้ทั้งหมดเนี่ย บรรจุไว้ในรูปของ computer code นะคะเมื่อ condition ต่างๆค่ะเงื่อนไขนะคะอย่างเงื่อนไข A เนี่ยถ้าถูก met แล้วเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดเหตุการณ์ B ขึ้นได้ทันที อย่างกรณีเมื่อกี้ก็คือเหตุการณ์ที่มีคนโอนตัว Ethereum เข้าไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น then ตัวนี้นะคะตัว B นี่ก็คือเขาจะได้รับตัว โทเก้นกลับมานะคะ คนที่เข้ามาแรกๆเขาเข้าใจเรื่องพวกนี้ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะเข้าใจถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องด้วยว่า โอกาส ที่สำเร็จมันมีมากแต่โอกาสที่ล้มเหลวก็มีเช่นกันนะคะเข้าใจว่าการลงทุนใน ICO ใช้คริปโตเคอเรนซีนะคะบางรายที่ทางกลตเจอนะคะบอกว่าโทรมาบอกว่าเนี่ยลงทุนไปใน ICO จำนวนเท่านั้นเท่านี้ถามว่าวิธีการลงยังไงนะคะบอกว่าโอนเงินพร้อมเพย์นะคะไปให้อีกคนนึงลงให้ อย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาได้เหรียญแล้วกลับมาในรูปแบบต่างๆนะคะอันนี้อาจจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องซะทีเดียวนะคะถามว่าคนที่โอนไปให้นั้นตอนนี้อยู่ไหนก็อาจจะหาไม่เจอแล้วจะเห็นได้ว่าคนเนี่ยค่ะพยายามนำคำว่า ICO นำคำว่า Cryptocurrency Blockchain ต่างๆไปสร้าง story นะคะ หลายๆท่านอาจจะคุ้นๆว่า story นี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่เลย นะถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะคะถ้ายังเกิดกันทันนะคะก็อาจจะคุ้นกับ องค์จตุคามรามเทพนะคะช่วงนั้นนี่โอ้โห บูมมากเงินสะพัด 30,000 ล้านดัน GDP โต 1.5% พอมันบูมปุ๊บ ตอนนี้เริ่มมีทั้งของจริงของปลอมในตลาดแยกไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนที่เป็นรุ่นจริงรุ่นปลอมนะคะคนที่เป็นนักกำไรเก็งกำไรก็เข้ามากอบโกยปั่นราคากันใหญ่เลยเราเป็นชาวบ้านนะคะก็อาจจะไม่รู้ว่าโอ้โหราคามันขึ้นคือซื้อเก็งกำไรดีกว่าก็อาจจะเข้าไปด้วยโดยที่ไม่ได้รู้ ว่ารุ่นไหนดีจริงๆนะคะเป็นยังไงนะคะ แล้วเป็นชาวบ้านนี่เลยค่ะที่ เราไม่ได้มีความรู้ทำให้จมทุนเจ็บหนักนะคะสุดท้ายราคาก็ลงไปนะคะ ไม่ได้เป็น story ที่ใหม่เลย ตลาด ICO ก็เช่นกันนะคะ ในช่วงที่คริปโตเคอเรนซีบูมบูม ICO บูมบูมโดยเฉพาะช่วงปลายปีที่แล้วถึงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีการระดมทุนจำนวนมากนะคะ คนแห่เข้าไปลงทุนในทั้งคริปโตเคอเรนซีทั้ง ICO จำนวนมากเลย ในขาระดมทุนก็ฮอตฮิตมากเช่นกันนะคะ จะเห็นได้ว่าปลายยอดเนี่ย ขึ้นสู่จุด peak ในช่วงนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ลดลงมาแล้วแหละนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผลที่ตลาดมัน อาจจะ mature ขึ้นนะคะ แล้วก็คนเริ่มเกิดการเรียนรู้ ทีนี้ จากที่เรียนนะคะว่า สิ่งนี้มันเป็นโอกาสก็จริง แต่ว่ามันก็มีคนที่ไม่สุจริตค่ะ ใช้กระแส ใช้ story นะคะ อาจจะได้ยินกันบ่อยๆเลยคำว่าทั้ง Bitcoin Blockchain AI นะคะ เป็นกระแสเพื่อหลอกลวงนะคะ ใช้เป็นช่องทางในการเอาเปรียบคน มีทั้งการปั่นราคาต่างๆนะคะ การหลอกลวงนะคะ แล้วก็การขโมยด้วย ทีนี้มันทำให้เป็น concern ค่ะของภาครัฐที่มีความเป็นห่วงนะคะว่า เอ๊ะตลาดตรงนี้ต่อไปจะยังไงนะคะ และความกังวลตรงนี้เนี่ย ก็มีหลายภาคส่วนด้วยกันนะคะ ประการแรกนะคะก็คริปโตเคอเรนซีนะคะมักจะถูกลิงก์กับการใช้ใน สิ่งที่ทุจริตผิดกฎหมายนะคะ ทำให้เรามีความกังวลด้านการฟอกเงินนะคะ นอกจากนี้อย่างที่เรียนแล้วก็อย่างที่คุณเอได้นำสถิติมาให้ดูนะคะ ในช่วงเช้าที่ผ่านมากว่า 80% ของ ICO เป็น scam นะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทางกลตแล้วก็หน่วยงานของภาครัฐเนี่ยก็มีความกังวลมากค่ะว่า ประชาชนเนี่ยค่ะจะถูกหลอกลวงจากคนที่ตั้งใจมาทำ scam เหล่านี้นะคะ นอกจากนี้ก็มีความเสี่ยงอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ลองคิดภาพดูสิคะ ถ้ามันเป็นตลาดตลาดหนึ่ง ที่เวลาเราเดินเข้าไปในตลาดแล้วเนี่ย เราไม่แน่ใจเลยว่าของที่เราสามารถซื้อในตลาดนั้นน่ะ มันเป็นของที่มีคุณภาพหรือเปล่า เป็นของที่จริงหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นของที่หลอกลวงไปสักครึ่งตลาด แล้วเวลาเราเดินเข้าไปเราก็ไม่แน่ใจว่าร้านที่เราจะไปเจอสุดท้ายเขาจะขายของจริง ๆ ที่มีคุณภาพให้เราหรือเปล่า ถามทุกท่านนะคะว่า อยากจะไปเดินตลาดนั้นไหมคะ มันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคะว่าบางทีเราอาจจะไปเจอร้านโชคไม่ดีไปเจอร้านที่ ขายของเถื่อน ขายของปลอมไม่มีคุณภาพให้เราทั้งร้านเลยก็ได้ สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ทางกลตแล้วก็ทางภาครัฐพยายามผลักดันนะคะ เพื่อสร้างมาตรฐานค่ะให้ตลาดเนี้ยอย่างน้อยคนที่เดินเข้าไปอ่ะมั่นใจได้ว่า ของในตลาดเป็นของที่มีคุณภาพมาตรฐานในระดับหนึ่ง ไม่ได้แปลว่า เป็นการรับรองนะคะว่าลงทุนไปแล้วไม่มีโอกาส ที่จะขาดทุนนะคะแต่ทำให้ท่านเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งว่า ของที่ท่านเดินไปซื้อหรือว่าคนที่มาขายนั้นน่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหลอกลวงเงินท่านอย่างเดียวนะคะนอกจากนี้นะคะ มันเป็นการสร้างพื้นที่ค่ะให้คนที่เขาตั้งใจที่จะประกอบธุรกิจโดยสุจริตสร้างตลาดนี้ขายของโดยสุจริตมีพื้นที่ยืนค่ะเป็นการแปะป้ายให้เขาว่า ให้มีความมั่นใจว่าเมื่อคุณอยู่ในตลาดนี้แล้วนะคะแสดงได้ในระดับหนึ่งว่า intention ของคุณเป็น intention ที่ดีเป็นคนที่มีความสุจริตตั้งใจที่จะเข้ามานะคะเลือกของขายของที่มีมาตรฐานให้กับประชาชนจริงๆนะคะนอกจากนี้ทางรัฐบาลค่ะก็ต้องการให้มีการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลในทุกประเภทเลยจะเห็นได้ว่าที่เราพูดกันเนี่ยสินทรัพย์ดิจิทัลมันมีความหลากหลายมากๆเลยนะคะอย่างบิตคอยน์หลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ้ยมันขายเงิน แต่ถ้าเกิดมันเป็นเงินเนี่ยตอนนี้คนที่กำกับดูแลเงินคือใครคะคือแบงก์ชาติใช่ไหมคะในอีกขาหนึ่งหลายๆท่านอาจจะได้ยินตัว STO นะคะหรือว่า utility token อื่นๆซึ่งมันมีความเป็น gray area มากเลยเพราะว่าเอ๊ะจะเป็นใครนะที่กำกับดูแลนะคะดังนั้นการออกกฎหมายนี้นะคะก็ทำให้มีผู้ดูแลนะคะแล้วก็มีอำนาจที่ชัดเจนนะคะในการดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลไม่เพียงแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่สามารถดูได้ครอบคลุมทั้งระบบเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้ก็มีการให้อำนาจทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะในการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการในการขอใบอนุญาตค่ะคนที่จะเข้ามาขายของหรือคนที่จะนำมาเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ต้องได้รับใบอนุญาตนี้นะคะนอกจากนี้ก็ยังให้อำนาจกลต.ค่ะเป็นศูนย์กลางในการกำกับดูแลตัวดิจิทัลโทเก้นการออก ICO ต่างๆนะคะแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย เรามารู้จักกันค่ะว่าพรก.นี้ครอบคลุมสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทไหนบ้างนะคะประเภทแรกนะคะ ก็คือคริปโตเคอเรนซีหลายๆท่านรู้จักกันดี ในคริปโตที่มีชื่อก็อย่างเช่น Bitcoin Ethereum เป็นต้นนะคะ สิ่งนี้ไม่ใช่ legal tender นะคะไม่สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่คนยอมรับให้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ อาจจะเคยได้ยินข่าวนะคะว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านนะคะก็รับคริปโตเคอเรนซีจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวได้เหมือนกันจะเห็นได้ว่ามันสามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการก็ได้แต่มันอยู่ที่การที่ว่าคนที่เขาจะให้คุณซื้อสินค้าและบริการนั้นน่ะจะยอมรับสิ่งนี้หรือเปล่านะคะตัวคริปโตเคอเรนซีนี้ก็มีความเสี่ยงจากความผันผวนที่สูงนะคะประการที่2นะคะ กลต.นะคะก็ได้ประกาศค่ะรายชื่อคริปโตเคอเรนซีนะคะที่ได้รับการรับรอง ที่ให้สามารถนะคะนำมาซื้อ ICO แล้วก็สามารถเป็น base trading pair นะคะในตัว exchange ได้ แต่สิ่งที่คนเข้าใจผิดกันมาก ๆ เลยนะคะก็คือ cryptocurrency 7 ตัวนี้ ถูกเข้าใจผิดว่าการออกมาประกาศของกลตเนี่ยเป็นการรับรองให้เป็นเงินตามกฎหมายหรือเปล่า อันนี้ก็ขอบอกไว้เลยนะคะว่าไม่ใช่นะคะ แค่เอามาซื้อ ICO ได้กับเอามาใช้เป็น base trading pair ในตัว exchange ได้เท่านั้น ประเภทสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างที่2นะคะที่อยู่ในตัวพรกนี้ก็คือ investment token หรือว่า token ดิจิทัลเพื่อการลงทุนค่ะ อย่างที่ บอกนะคะว่าICO หรือว่าตัวโทเก้นเนี่ยค่ะสามารถถูก structure ได้หลากหลายมาก ๆ เลยนะคะ investment token ในที่นี้มันมีความหมิ่นเหม่เอ๊ะมันจะเป็นหลักทรัพย์หรือเปล่า แต่ณตอนนี้มันยังไม่ใช่หลักทรัพย์ที่เรารู้จักกันนะคะคุ้นเคยกันอย่างเช่น มันไม่ใช่หุ้น มันไม่ใช่หนี้และมันไม่ใช่หน่วยลงทุนนะคะ ถึงแม้ว่าลักษณะมันจะคล้ายมากๆก็ตามนะคะ อย่างเช่น การถือโทเก้นประเภทนี้ก็จะได้สิทธิ์ในส่วนแบ่งของรายได้ หรือว่าผลกำไรจากการลงทุน แต่ว่ามันอาจจะต่างจากหุ้นตรงที่มันไม่มีสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของเป็นต้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ประเภทสุดท้ายก็คือโทเก้นดิจิตอลเพื่อการใช้ประโยชน์นะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะแบ่งได้เป็น 2 ประเภท ประเภทแรกค่ะ ทุกท่านคุ้นเคยกันดีค่ะ ใช้ประโยชน์เป็นประเภทที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ ลองนึกถึงภาพคูปองร้านแลกซื้ออาหารนะคะ ที่ทางดรการดีได้กรุณายกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ มันไม่ต่างอะไรกับการที่เราเอาเงินเดินไปแลกซื้อคูปอง แล้วนำคูปองนั้นไปซื้ออาหารได้ทันทีนะคะ เป็น utility token ประเภทที่สามารถเสร็จพร้อมใช้ได้ทันที แบบนี้กลต ไม่ได้ นำเกณฑ์ของเราไปกำกับดูแลนะคะ แต่สิ่งที่เราเข้าไปดูแลก็คือประเภทที่ 2 ค่ะ ก็คือ utility token ที่ เป็นสำหรับใช้ประโยชน์ แต่ว่าณวันนี้ยังไม่สามารถใช้ได้ ลองยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็น ตั๋วการ คูปองแลกซื้ออาหารเหมือนกันเนี่ยค่ะ แต่ณวันนี้ศูนย์อาหารยังไม่ได้สร้างขึ้นเลยนะคะ บอกว่าอีก 6 เดือนจะเสร็จ เราก็มองว่ามันมีความเสี่ยงหลาย ๆ ด้านนะคะ อย่างเช่น อ้าว แล้วถ้าศูนย์อาหารนี้มันสร้างไม่เสร็จ คนที่ซื้อไปจะทำยังไงนะคะ ก็เป็นความกังวลที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปกำกับดูแลตรงนี้เพิ่มเติมด้วย กิจกรรมที่ถูกกำกับดูแลภายใต้กฎหมายนี้นะคะ ก็แบ่งเป็น 2 ด้านด้วยกัน ด้านแรกก็คือด้านการระดมทุนนะคะ แล้วก็ด้านที่ 2 ก็คือการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลสำหรับการระดมทุนนะคะ เราก็เข้าไปกำกับดูแลนะคะ ตั้งแต่คนที่เป็น ผู้ออกโทเก้นนะคะ หรือผู้ระดมทุนนะคะ แล้ว ในการกำกับดูแลนี้เราก็มีตัวช่วยค่ะ หรือว่า ICO Portal นะคะ ที่จะเป็นคนที่ช่วยกลตเนี่ยคัดกรองโครงการ ICO นะคะในขั้นแรกตรวจสอบข้อมูลต่างๆทำ due diligence ต่างๆนะคะในขั้นแรกก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นกลตก็จะพิจารณาอนุญาตนะคะ เมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็สามารถระดมทุนได้นะคะ ในขาที่2นะคะคือการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ซึ่งกลต.ก็ควบคุมผ่านตัวกลาง 3 ประเภทด้วยกันก็คือตัวศูนย์ซื้อขายนายหน้า แล้วก็ผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะต้องได้รับใบอนุญาตค่ะ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราพยายามผลักดันมากที่สุดให้เกิดขึ้นก็คือการทำให้มีกลไกคุ้มครองผู้ลงทุนในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลนี้นะคะทำยังไงให้คนที่เดินเข้ามาในตลาดนี้นะคะ ไม่ถูกหลอกฟันหัวแบะนะคะ ตั้งแต่แรกเลย เราก็มี 3 กลไกด้วยกันนะคะที่เข้ามา กลไกแรกค่ะ คือกลไกในการช่วยคัดกรองนะคะช่วย คัดกรองคุณสมบัติต่างๆ ของผลิตภัณฑ์ที่เข้ามานะคะ ในขาการระดมทุนเนี่ยเราก็จะมีผู้ช่วยคัดกรองคือ ICO Portal นะคะ แล้วก็จะมีการขออนุญาตจากกลต.นะคะ เป็นการสกรีนในขั้นแรก นอกจากนั้นนะคะเราก็จะเน้นการให้ความรู้ผู้ลงทุนด้วยค่ะ ใน 2 ขั้นด้วยกัน ขั้นแรกก็คือการให้ข้อมูลที่เพียงพอสำหรับผู้ลงทุนในการตัดสินใจค่ะ สมัยก่อนคนที่จะทำ ICO อาจจะมีแค่ white paper เป็นไอเดียเท่านั้นโพสต์ในเว็บไซต์ก็ทำได้แล้วนะคะ แต่ข้อมูลนั้นมันก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจของคนก็ได้ เราก็เลยเข้ามาดูค่ะว่า จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ แล้วก็หนังสือชี้ชวนให้ครบถ้วนถูกต้องแล้วก็เพียงพอสำหรับการตัดสินใจของผู้ลงทุน นอกจากนี้นะคะ ก็มีการรายงานความคืบหน้าในการใช้เงินต่างๆ ให้ผู้ลงทุนได้รับทราบอยู่เป็นระยะด้วย จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเกิดท่านทราบว่าคนที่เอาเงินของท่านไปเนี่ยเอาเงินของท่านไปทำอะไรบ้างจริงหรือเปล่า นะคะ เราอยากจะให้ผู้ลงทุนได้ข้อมูลตรงนี้ นอกจากนั้นค่ะ สิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญมาก แล้วก็เป็นธีมของงานนี้ด้วยก็คือการ educate นะคะ เราต้องการที่จะให้ผู้ลงทุนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ ทั้งตัวผลิตภัณฑ์เองแล้วเข้าใจความเสี่ยงค่ะ ก็มีการกำหนดให้ผู้ลงทุนเนี่ยทำแบบทดสอบความเข้าใจนะคะว่าก่อนที่คุณจะลงทุนเนี่ยเข้าใจ Product นี้จริง ๆ เข้าใจความเสี่ยงนี้จริง ๆ แล้วก็มีการเตือนด้วยค่ะ เผื่อว่าจะเห็นตัวเลขที่โอ้โหพุ่งไปหลายเท่านะคะแล้วท่านมีความโลภมากๆ เตือนเกี่ยวกับความเสี่ยงว่าแม้จะ high return ก็เป็น high risk เช่นกันค่ะ สำหรับในตลาดรองนะคะ กลไกในการคุ้มครองผู้ลงทุนของเราก็ทำผ่านตัวกลางที่เป็นศูนย์ซื้อขายนายหน้าแล้วก็ผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ตัวกลางก็ไม่ใช่ใครจะมาทำได้นะคะ จะต้องเป็นคนที่ได้รับใบอนุญาต แล้วก็มีคุณสมบัติครบถ้วน สามารถดำรงคุณสมบัติ แล้วก็มาตรฐานในการประกอบธุรกิจนะคะ แล้วก็ให้บริการกับท่านได้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เองก็มีการคัดกรองนะคะ อย่างในตัว exchange เองนะคะ ก่อนที่จะเอา product อะไรเข้าไป list นะคะ ทาง exchange ก็ต้องมาคุยตัว listing rule หรือว่าวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะเข้าไป list บน exchange นั้นๆ กับทางกลต.
นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีการให้ผู้ลงทุนเนี่ยประเมิน suitability เพื่อประเมินตัวเองด้วย จะเห็นได้ว่าเป็นความพยายามที่จะทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยได้รับความคุ้มครองมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีบทกำหนดโทษต่างๆ ภายใต้พรกนี้ด้วย ใครที่ไม่ฝ่าฝืนหรือปฏิบัติตามนะคะ พึงระวังโทษทั้งทางอาญาแล้วก็มีมาตรการการลงโทษทางแพ่งด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่า ประเด็นหลักๆ ในการกำกับดูแลเนี่ยเราพยายาม cover แทบจะทั้งหมด ทั้งการป้องกัน scam การถูกหลอกลวงต่างๆทำให้มีการเปิดเผยข้อมูลที่เพียงพอสำหรับผู้ลงทุนในการตัดสินใจนะคะทำให้การประกอบธุรกิจของคนที่เข้ามาใน ecosystem นี้นะคะมีมาตรฐานเพื่อสร้าง market integrity ในที่สุด อย่างไรก็ตามค่ะ มันก็เป็น challenge ของทั้ง regulator เองนะคะทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ด้วยเหตุที่ว่ามันเป็นการกำกับดูแลในโลกที่ใหม่มากนะคะ จากโลกที่เป็น centralized เรามีตัวกลางที่เราสามารถคอยกำกับดูแลได้อย่างใกล้ชิด มันกลับกลายเป็นโลกที่เป็น decentralized นะคะ เป็น peer to peer คนสามารถทำธุรกรรมระหว่างกันเองได้ ทีนี้ลองคิดภาพนะคะ จากเดิมกลตมีคนที่คอยจับมืออยู่ ตอนนี้เราไม่รู้จะไปจับมือใครนะคะ อย่างที่สองนะคะ มัน borderless ค่ะสามารถทำ transaction ระหว่างกันได้ทั่วโลก กลตอาจจะมีอำนาจแค่ในผืนแผ่นดินไทยนะคะ ตอนที่คิดเกณฑ์กันมาเนี่ยมีการถกกันอยู่เลยว่า เอ๊ะเราขอบอำนาจของเราอยู่ที่ไหน อยู่ที่สายปลั๊กไฟหรือเปล่านะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ โลกนี้เป็นโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเลยค่ะ กฎหมายเนี่ยจะวิ่งตามเทคโนโลยีเนี่ยก็ว่าเป็นเรื่องยากแล้ว แต่สำหรับเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ กฎหมายอาจจะวิ่งตามไม่ทันจริง ๆนะคะ นอกจากนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีเกณฑ์แล้ว การบังคับใช้ต่างๆ ก็อาจจะยังไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างนะคะ ทีนี้เราจะมา ทำให้ challenge เนี้ย ไม่กลายเป็น challenge ของเรายังไงอีกต่อไป หรือว่าเราจะทำยังไงดีนะคะ เราก็จะต้องมีการพิจารณาเครื่องมืออื่น ๆ ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการกำกับดูแล แล้วก็การคุ้มครองผู้ลงทุนของเราอะค่ะ อย่างเช่น การสร้าง transparency ให้เพิ่มขึ้นนะคะ การสร้าง crowd wisdom ค่ะ อาศัยผู้คนใน community นี่นะคะที่จะมา ถกกันนะคะ ร่วมกันสร้าง ecosystem ที่ มีการ หารือนะคะ แล้วก็พยายามสร้าง solution นะคะที่ทุกคนยอมรับได้ นอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะในวงการ เราก็จะเน้นไปที่การให้ความรู้นะคะทุกท่านเพื่อให้สามารถ เข้ามาร่วมสร้าง community นี้ไปได้ด้วยกันนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ โดยเฉพาะในฐานะ regulator หรือ policy maker นะคะ ก็คือการต้องเปลี่ยน mindset ของตัวเองอะค่ะ จากเดิมที่อาจจะเป็น คุณพ่อรู้ดีนะคะ เราพยายามกำหนดกำกับดูแลทุกอย่าง อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคุณพี่ใจดีนะคะ ที่เราพร้อมที่จะ work ไปกับทุกๆท่านนะคะใน industry พยายามทำตัวเองให้ adaptable แล้วก็เปลี่ยนแปลงพร้อมกับ industry ได้อย่างเร็วนะคะ ทันท่วงที และสุดท้ายนี้นะคะ การสร้าง ecosystem เนี่ยมันเป็นสิ่งที่กลตก็คงทำเองคนเดียวไม่ได้ สิ่งที่เราพยายามทำมากๆนะคะก็คือการสร้างแนวร่วมต่างๆ ทั้งภาคประชาชนนะคะ ตอนนี้เราก็มี Facebook ของกลตที่เราพยายามที่จะทำให้เข้าถึงประชาชนมากขึ้นนะคะ อย่างการจัด focus group ต่างๆ ก็จะมี Facebook Live ซึ่ง มีเป็นประวัติการเลยว่ามีคนเข้าชมนะคะถึง 27,000 วิวเลยสำหรับเกณฑ์ของกลตตอนที่ทำ hearing นะคะ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เราได้มาเรื่องร้องเรียนต่างๆ เราก็ได้รับช่องทางจากประชาชนเป็นจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสื่อต่างๆนะคะ สมาคมภาคธุรกิจ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแนวร่วมภาครัฐที่จะร่วมเดินไปด้วยกันนะคะ ที่ผ่านมาภาครัฐของเราอาจจะเน้นไปที่การ enforce นะคะ แต่ว่า role ของภาครัฐที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งก็คือการร่วมพัฒนานะคะ สร้าง หนทางนะคะให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเดินไปด้วยกันได้พร้อมกัน ไม่ว่าจะทั้งแบบกับ depa เอง หรือว่ากับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆนะคะ ก็พร้อมที่จะทำให้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะเป็นไปได้นะคะสำหรับคนไทยแล้วก็ประเทศไทย ขอบคุณมากๆค่ะ